Snow Tubing โอ้ยสุดยอดเจ๋งไปเลยเจ๋งไปเลยเจ๊หรือว่ารอบนี้เอาหลังลงดีกว่าไหม <laughs> หลังลงเลยไหมรอบเนี้ย ยังไง เหมือนทหารเลยเนี่ยยืนตรงแหน่งเลยเนี่ยยืนตรงเกินยืนตรงกันเกินไป หนูเจอเด็กน้อย
Let's go. Go for it. Bye.
สวัสดีนะคะทุกคนพบกับคาเฟ่ Dayoff นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ Mount Peter นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Snow Tube กันนะคะ ตอนนี้ NEW YORK ก็คือเดือนมกราหลายๆคนนะคะเขาก็มาเล่นแบบพวก snowboarding กันนะคะ แล้วก็เป็นสกีอะไรประมาณนี้แต่ว่าเราจะมาเล่นอันที่มันง่ายที่สุดนะคะ ก็คือ Snow Tubing ก็คือมันจะเป็นอันที่มันแบบว่าลากแล้วเราก็ถลายตัวลงมานะคะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันแล้วนะคะ ที่ Mount Peter นะคะทุกคน นี่ อากาศหนาวมาก แล้วก็ตอนแรกอะ คิดว่ามันจะเป็นแบบหิมะจริงๆ แต่วันนี้หิมะไม่ตกนะ แต่ว่าเราดูไปอะเห็นอยู่ว่าเขามีการสร้างหิมะปลอมเกิดขึ้นนะ อากาศก็หนาวอยู่นะ ทุกคนไปจ้าไปกันเลย Hi.
Burke, just with your hair, right? Yep, go get. So you both are going to stand here where everybody else is,
Okay.
okay? And then the man that just came out the door, as soon as the other session's done, he'll come down and he's going to get you guys and he'll bring everybody up and then he gives you a tube, okay?
Okay.
All right?
Okay, sure.
So just wait right here for everybody.
Okay, thank you.
All right, you're welcome.
Guys on staff that do the same thing. So once I'm done talking, you guys are going to go up and go tubing, right? So excited. I love it. It's a joke, you can laugh. When you go up, you're going to go to that building, the front face of the building. That's where we have all of our tubes. I got single tubes, I got double tubes. Single tube, one person. Double tube, two people. They can't ride on your lap.
Single. Thank you. ก็คือเมื่อกี้ก็คือหลังจากที่เขาอธิบายทุกอย่างเสร็จสรรพนะคะ แบบว่าขั้นตอนเล็กๆน้อยๆเขาก็จะให้เราไปเอา e tube นี้มาลากมันขึ้นไป Thank you. อุ้ยไหลลื่นไปแล้ว ก็คือเราไม่ต้องเดินขึ้นไปเองนะ เขาจะแบบว่าพาเราเลื่อนขึ้นไปอย่างนี้เลย ว้าว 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 เพื่อนเดี๋ยวนะ อยู่ข้างหลังเราเจ๊ตื่นเต้นหรือเปล่า ไหนมาตอบกล้องหน่อยเจ๊แล้วดู หนาวเกินตื่นเต้นนะคะ
ยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยจะรู้สึกยังไง
ตื่นเต้นแล้วทุกคนเหมือนทหารเลยเนี่ย ยืนตรงแหน่งเลยเนี่ย ยืนตรงเกิน ยืนตรงกันเกินไป ไม่ต้องลาก เราขึ้นแบบ zip link แบบสวยๆเลยค่ะทุกคน นี่วันนี้นะคะนะ เนี่ยเราก็ไล่มาเราไม่ต้องเหนื่อย เราไม่ต้องเหนื่อยเลิศอยู่นะ ตอนแรกนึกว่ามาแล้วแบบคนจะน้อย เพราะว่าอันนี้booking มาเล่นประมาณแบบ เที่ยงครึ่งเหรอ เที่ยงครึ่งมันมีรอบๆนะทุกคน เราอะเลือกรอบประมาณเที่ยงครึ่งแล้วก็เสร็จประมาณบ่ายสองอะไรประมาณนี้ คิดว่าจะไม่มีคนแต่ก็เยอะอยู่นะประมาณ10คน not bad นะ เพราะว่าคนกำลังพอดีอะไม่เยอะมากจนเกินไป โอ้ยตื่นเต้นแล้วอ่ะจะถึงที่เริ่มแล้วอ่ะเฮ้ยยังไงดีวะเนี่ย ยังไงดีวะเฮ้ยนี่ฉันกำลังแบกอันนี้ของมันอยู่นะคะทุกคนใช่สภาพได้อยู่แหละ ไปครับ ไปจ้าจะถึงแล้ว เนี่ยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเล่นรอบแรกกันเลย ไหลมาเลยจ้า โอ้ย
How we doing?
Great.
In. Butt here, feet on the floor, butt on the red. Got it. Butt on the red, feet on the floor, don't move. Then when I say go, you're gonna keep your butt there,
อือหือ
lay flat, kick your feet out. Okay, that's it.
อือหือโอเค
Throw that strap in. Ready? Go ahead.
Do it. Lay back, pick your feet up.
Oh, your strap fell out.
It's okay.
My God ไม่สนุกอยู่แล้วไป น้ำแดดแดดแดด
ไม่ถึงเส้นเดี๋ยวรอบแรกอันนี้จัมโบ้
ไม่ถึงเส้นคืออะไรหรอ
มันไม่ถึงขอบไง
ไม่ถึงขอบคือ
ไม่หมายความว่าแรงส่งไม่ถึง
อ๋อแรงส่งไม่ถึงไม่เป็นไร ไม่ต้องแรงมากรอบแรกผ่านไปแล้วทุกคนเฮ้ยมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเรากลัวไปเอง <laughs> มาจ้ะมาจ้ะหนูแดง <laughs> เรียกหนูแดงแล้วนะ นี่นะคะมันจะเป็นอุปกรณ์เรียกว่าน้องหนูแดงเพิ่งตั้งชื่อเมื่อกี้เลย อันนี้ก็ได้อยู่นะสำหรับหนึ่งคนก็คือเขาให้เลือกใช่ป่ะเมื่อกี้ว่าจะลงคู่ก็ได้หรือลงเดี่ยวก็ได้แต่เราว่าลงเดี่ยวแล้วกันแล้วก็เลือกอันนี้มานะทุกคนแล้วเมื่อกี้เล่นไปแล้วรอบแรกเป็นยังไงบ้างรอบแรก
สนุกดี
สนุกดี มันไม่ได้น่ากลัวเนาะมันสั้นคิดว่ามันสั้นไปไหมอะมันลงแบบสองจึกอะแบบไว้เนี่ยสองจึกสองจึกลงมาคิดว่ามันน่ากลัวไหม
ไม่ได้น่ากลัวไม่น่ากลัว เออ ไม่นะ
ไม่หรอ
เออ
โอเครอบนี้อะจะลงแบบท่าเดิมหรือจะเปลี่ยนท่า
จริงๆเอาท่าเดิมกันเพื่อความ safe
<laughs> ก็นะก่อน
อย่าเพิ่งพลิกแพลง
ใช่เพราะว่ารอบที่แล้วเมื่อกี้แบบไม่ได้กลับกล้องไว้เดี๋ยวรอบนี้จะกลับกล้องไว้ว่าถ่ายหน้าตัวเองนี่ก็คือรอบสองนะคะทุกคน
เออ
รอบสองเดี๋ยวเราจะถ่ายหน้าตัวเองรอบสองแต่รอบแรกเราถ่ายตอนเราลงไปก่อนนะก็คือ เขาให้ช่วงเท่ากี่ชั่วโมงนะตั้งแต่เที่ยงครึ่งประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งก็คือเล่นกี่รอบก็ได้ก็คืออยู่ที่เราแล้วนะคะแนะนำการแต่งตัวนิดนึงนะทุกคนถุงมือสำคัญมากอันนี้เราไม่ได้เอามาแต่ว่าพี่เอามาให้ก็คือเลิศอยู่นะเพราะตอนนี้มือแข็งไปหมดแล้วเนี่ยกดกล้องไม่ไหวแล้วขอบคุณมากที่เอาถุงมือมาฝากนะคะก็คือมันค่อนข้างหนาวนะ อากาศที่ NEW YORK อ่ะเดือนนี้เดือนมกราประมาณแบบ เลขต้นๆน่ะเลขหลักต้นๆแบบ1 2 3 องศาถึงติดลบประมาณ-5อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างหนาว ก็เตรียมตัวมาให้ดีเพราะว่าตรงนี้ก็คืออยู่บนภูเขาอ่ะ มันก็แอบหนาวนิดนึงไม่แอบหนาวว่าหนาวแหละแต่ก็ไม่ได้หนาวขนาดนั้นเนาะ พอทนได้กำลังสนุกเลยโอเคไปจ้าจะถึงปลายทางแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปเล่นรอบที่2กัน Cause the first time I didn't record my face <laughs> so this time we're gonna do that. Okay.
All right, go ahead, guys.
Be ready. One, one, two, three. Woo! โอ้ยสุดยอดเจ๋งไปเลยเจ๋งไปเลย ว้าว สนุกอ่ะสนุก โอ้ยเหนื่อยอยู่นะเจ๊เจ๊เหนื่อยอยู่นะ เรามาดูว่าวันนี้2 ชั่วโมงครึ่งจะทำกันได้กี่รอบ จะเล่นกันได้กี่รอบ มันมีคนที่เขาทำคลิปใช่ป่ะ แล้วเขาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาทำคลิปแล้วเขาเอาหน้าลงอ่ะ แต่นี้มันไม่ได้ปะวะ
ไม่ได้ไม่ได้มันเสี่ยงอันตรายเกิน
อ๋อ มันเสี่ยงอันตราย <laughs> มันเสี่ยงอันตรายเกินไป
ใช่เพราะว่าหน้ามันทิ่มได้นะ
อ๋อ ก็จริง
เพราะว่ามันมีแถบของขยะถ้าเราคิดว่าถ้าบางคนมันแบบขยะปุ๊บหน้าทิ่มคว่ำเลยนะ
เออ
เพราะว่าถ้าไม่ได้ professional ก็ ธรรมดาก่อน
เออทำ <laughs> อุ้ย้
นะ ถาแบบว่าหน้า
รอเขาได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวถ่ายเขาก่อน
ถ้าหน้าไม่แพงก็ลองเอาหน้าลง
แรงมากนี่ทุกคนมันจะลงมาแบบนี้เลย
ไม่แพงก็เอาหน้าลงได้
ว้าว นี่นะทุกคน ก็คือว่าเนี่ยข้างๆเรา มันจะเป็นที่เล่นสกีแหละ ว้าว <laughs> ที่เล่นสกี นี่ที่เล่นสกี แล้วถ้าออกไปไกลๆตรงนู้นอีกทีนึงอ่ะ มันก็จะเป็น zip link แบบน่าจะขึ้นไปอะไรเงี้ย แต่ทุกอย่างเสียตังค์หมดนะทุกคน แพงอยู่ <laughs> เอ้ยสภาพเล่นอันนี้แล้วสนุก สนุกเลย เล่นเนี้ยสนุกแล้วสนุกเลย ไม่ยาก ไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยาก
นี่เอ้ย ไม่ยากแล้วมันมีของเด็กด้วยนะ มันจะมีแบบว่าให้แบบว่าเด็กเล็กมากๆกับมาเล่นได้ด้วย เดี๋ยวดูคนอื่นเขาลงมาสิ ว้าว มันต้องซูมนิดนึงอะซูมก่อน นี่ เออ อันนี้คือแก๊งที่เรามาเล่นกันวันนี้ค่ะ10 คน not that bad จะลงมาหรือยัง จะลงมาหรือยังอะ <laughs> ไม่ลงว่ะ ไม่เดี๋ยวเราเล่นตรงกลาง อันนี้คือรอบที่3รอบนี้เราเล่นตรงกลางเลย ว่ามันจะมีความรู้สึกแตกต่างกันหรือเปล่า แต่ก็คงไม่ <laughs> สภาพ เอ้ยเว้ย มือแข็งไปหมดแล้วอ่ะ นี่ขนาดใส่ถุงมือเนี่ย ชีวิต แต่ว่ามันไม่หนาว มันไม่ ถ้าหนูไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้แต่งกายมาหนาวมาก แต่ก็หนาวอยู่ <laughs> ไปจ้า
Literally every time.
Me and Dylan were standing to somebody to go up and help you, but then Dale just left.
Bottom is clear.
He did like lane one twice and just.
Ready, guys? Go for it.
Yes.
Have fun.
ไว้ไว้ไว้ ทุกคนฉันเข้าใจแล้ว ฉันเข้าใจวิธีการเล่นแล้ว อีเจ้ฉันเข้าใจวิธีการเล่นแล้ว ว่ารอบนี้หนูมาช้ากว่าเจเจ้เป็นไปได้ยังไง
เออ
คือมันต้องเอาตัวขึ้นมาไม่
ถูก
ให้เอาตูดอะ
ไม่เอาลงไปข้างล่าง
ลงอยู่ตรงสีดำมันถึงจะไปเร็วแต่ว่าไม่แต่สองรอบแรกหนูไปเร็วไง
เออ
หนูก็เลยงงไม่ได้หนูไม่ใช่ว่าแบบไปเร็วโดยที่ไม่รู้ตัวเข้าใจปะแต่พอแบบว่า รอบเนี้ยเอาตูดลงมาอยู่ที่ดำ
อ่ะมัน
ไปช้ามาก
จะสโลว์
เหมือนแบบว่าไม่มีอะไรเลยแบบว่าไม่เหมือนแบบว่าเหมือนเราเบาอ่ะเหมือน
เออ
มันไม่มีน้ำหนักอะไรเงี้ยอ๋อฉันลงผิด เข้าใจแล้วไปต่อจ้า เรารู้เคล็ดลับแล้วเว้ยคือแบบวิธีการเล่นใช่ไหมอี tube อันเนี้ย เวลาตอนที่ลงอ่ะเขาจะบอกให้เรานั่งปลายตรงปลายตรงมันจะมีวงกลมสีแดงใช่ปะแล้วเราต้องนั่งปลาย เสร็จแล้วอ่ะ หลังจากนั้นอ่ะพอเขาบอกว่าโอเค ready you can go อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็คือต้องเอนตัวลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนเราเอนตัวลงไปตัวเราจะต้องอยู่บนเบาะไว้เราห้ามเอาตัวว่าตัวลงไปตรงไอ้หลุมดำตรงกลางอ่ะเพราะอันนี้มันจะเป็นรูปโดนัทใช่ป่ะตรงกลางอ่ะคือสีดำ แล้วก็ตรงแดงๆอะเราต้องเอาตัวอยู่ตรงแดงๆเว้ยแล้วมันจะไหลเร็วมากทุกคนก็คือเมื่อกี้ลองแล้วก็คือรอดอยู่นะก็คือลงมาแบบว่าไม่ได้ลงหมายถึงว่าตอนที่สตาร์ทไม่ได้ลงคนแรกก็ลงหลังๆอยู่หมายถึงว่าไม่ได้ลงคนแรกอะเออแต่ก็คือไปถึงก่อนก็คือแบบว่าเร็วใครชอบความเร็วก็ต้องสไตล์นี้นะจ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวรอบหน้าว่าจะเดี๋ยวลองเล่นแบบคู่ดูว่ามันจะยังไงได้บ้างอะไรเงี้ย เจเจ้หรือว่ารอบนี้เอาหลังลงดีกว่าไหม <laughs> หลังลงเลยไหมรอบเนี้ย ยังไง
แล้วแต่
หลังลงไปเลยรอบนี้ให้มันรู้กันไป <laughs> ให้มันรู้กันไปเลยไปจ้าหลังลงหลังลง
หน้าแดงเลย
หลังลงเลยรอบนี้ต้องหลังลง เฮ้ย
ข้างๆ
อะไรนะคะ
ไม่ก็ทำแบบข้าง
ไม่ข้างๆมันหมุนมันหมุนไปเองปะ
มันหมุนเองอยู่แล้ว
ไม่เอาหลังลงเหรอกลัวเหรอ ลองดู
Like,
So let's I try another side like them.
Jake? I don't know. What's up?
I want to do like another side.
On the side?
Yeah.
You want to go sideways?
No,
Backwards.
You want to go backwards?
backward,
Okay.
backward.
Forward.
Yeah.
Okay. All right.
Sit here.
Yep. Have a seat.
You're gonna go slow.
Like this.
All right. Yeah, you can lay back. Pick your feet up.
Okay.
All right. Oh, <laughs> wait, Dylan.
<laughs>
Dylan, this lane right here.
What?
She's backwards as well.
She wanna do that too.
Yeah.
<laughs> I didn't even notice.
No, you're good, you're good.
Hey, you good? All right, you ready?
You guys are good.
Let's go. Go for it.
ว้าว ทำไมมันต้องลง backward เข้ามา วาย จะถึงเนี่ยวะ ตลกก็อย่างที่บอกก็เจเต้ตัวเล็กอะ
ได้
<laughs> กูก็คือไม่ได้เขาต้องจับไว้ ไม่งั้นก็คือ กูลงไปแล้วจ้ะเหมือนเมื่อกี้จ้ะ
เอาไงจะเอาได้หรือจะเอาอีกรอบนึง
เฮ้ยเอาสองอันเลยเอ้ย
อุ้ยไปตรงนั้นเลย
สองอันเลยไหมล่ะสองอันเลยเปลี่ยนเป็นสองอัน
เอาไปละ
กูไม่ช่วยพี่กูเลยไปทำคอนเทนต์หน่อยเร็ว ขยัน ขยัน <laughs> โอเค
เออ
อันนี้จะอยู่ข้างหน้าหรือจะอยู่ข้างหลัง
ได้หมด
ได้หมด จะอยู่ข้างหน้าไปแล้วก็ตัวเล็กอ่ะ
อืม
จะอยู่ข้างหน้าหนูอยู่ข้างหลังเอง เฮ้ย ตื่นเต้นเห็นไหมเนี่ยทุกคนอ่ะเปลี่ยนเป็นสองอันหมดเลย
เออ
ก็มันก็ต้องเล่นให้มันคุ้มอ่ะเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงทำไมหิมะมันเริ่มเยอะขึ้นแล้ววะเนี่ย
นี่เขา
หิมะปลอมเยอะขึ้นมาก
ว่าฝนตก
เข้าหน้ากูเลย ไปจ้า ไปกันต่อ ตกลงเราเล่นกี่รอบละจำไม่ได้เลยเนี่ย
5-6 รอบแล้ว
5 6เฮ้ย เมื่อกี้ก็สนุกอยู่นะ เอาหนังลงอ่ะ
สนุกนะ
เออ สนุกอยู่
ลองหมดแล้วนะครบแล้วนะ
เออ เลิศก็ทั้งหน้าทั้งหลังสองอันเลิศ เออ ให้มันเห็นหน้าหน่อย
เออ
ถ่ายแล้วอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
โอเค
All right.
ready
You guys can go. Go. Go ahead.
มา
Bye อุ้ยสองอันสนุกอ่ะเร็วอ่ะ เร็วอ่ะ สองอันดูสนุกกว่าป้าเจเจไหนเข้ามาดูซิวายห้ามออกสองอันดูสนุกกว่าไหมเมื่อกี้แรงอย่างแรงอ่ะ
สนุกกว่า มันแรงมากกว่ามันเหมือนน้ำหนักมันเยอะกว่า
เออ <laughs> น้ำหนักมันเยอะกว่า
คือประเด็นคือน้ำหนักมันเยอะกว่า
เอ้ยมันดูสนุกสองอัน
มันก็เลยส่งไปถึง
เออเลิศนะสองอันอ่ะ
เออ
เห็นไหมลุงนี้เปลี่ยนตั้งนานแล้ว โอเคโอเค ไปต่อเดี๋ยวรอบนี้เราจะนั่งข้างหน้าบ้าง <laughs> ตื่นเต้น เมื่อกี้อะทำตัวนี่เลยนะทำตัวแบบว่าออกมาจากหลุมดำตรงกลางอะแบบลอยมาเลย เฮ้ย ลืมจะยก เก่งมากเจ๊เจ๊แข็งแรงสู้ ดูเจ้าเด็กน้อย เฮ้ย อ๋อ น้องจะไปเล่นด้วยกับแก๊งเพื่อนเขา ว่า เราต้องรอก่อน เอ้ย หนาว
Well, no, like I'm saying, not her. I was saying.
โอเคนะ พร้อมนะ
Now straighten up.
รอเขาก่อน รอสัญญาณก่อน
All right, go. Go.
ว้าว Snow Tubing โอ้ยอย่างแรงเลยอะ โอ้ แรงจริง
โอ้เลย
แรงจริงหยุดไม่ได้เลย หนูลากเองไหม
ไปลากเลย
คือแล้วนะ พอแล้วเหนื่อย ตอนนี้เรามานั่งพักอยู่ตรงห้องที่มันอยู่ด้านหน้าเหรอ ด้านหน้า Snow Tubing แล้วเราก็จะแบบว่าเห็นวิวแบบคนกำลังเล่นอยู่ด้วยนะ เป็นไงบ้างเจเจสนุกหรือเปล่า
สนุก
สนุก สนุกแค่ไหน
สนุกเลยนะ ฮะ
สนุกแค่ไหน
สนุกสนุกตอนแรก
ตอนนี้ตีนชาอยู่นะตอนนี้
ตอนนี้ยังตีชามือชาอยู่
พักก่อน เออสนุกนะ ไม่ยากเล่นไม่ยาก happy เดินกันเป็นเพนกวินเลย ดูเครื่องทำหิมะปลอม ป๊าด ไอเครื่องทำหิมะปลอมนี่มันได้เรื่องอยู่นะเจเจ มันมาเลยอะ แต่ว่าเป็นของปลอมไม่ใช่ของจริง เฮ้ย เดี๋ยวเรากลับไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาข้าวกินกันในสถานีต่อไปไม่ไหวแล้ว ลงไป จากไอ้ mountain อันนี้น่าจะอุ่นขึ้นนิดนึง เฮ้ย กลับว่ายังไงหิมะเกาะเลยขนาดนี้เนี่ย ขับรถออกไปยังไงเนี่ย โอ้ยทุกคนเห็นหรือเปล่าหิมะจริง ตอนแรกก็นึกว่าหิมะปลอม นี่ขับออกมาเรื่อยๆก็ยังเป็นหิมะอยู่เลยนะเนี่ย คือเมื่อกี้เราไปเล่นมา ไอ snow tube เป็นไงราคาเท่าไหร่
ก็รายละเอียดราคานะ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็เริ่มต้นที่ 45 เหรียญ
45 บาท 45 ดอล
ต่อคนใช่ 45 ดอลลาร์
โอเค
แล้วรอบก็ปกติมันก็จะมีตั้งแต่ 11 โมงเช้าถ้าเป็นวันธรรมดา
อือหือ
ส่วนถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี้ยก็จะมีพวกแบบเช้าหน่อยก็คือเริ่มตั้งแต่9โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อือหือ
ก็จริงๆมันก็จะมีหลายกิจกรรมเลยนะ จริงๆถ้าเกิดคนไม่ได้ซื้อตั๋วออนไลน์มาสามารถซื้อที่หน้างานก็ได้ใช่
ที่หน้างานได้ใช่เมื่อกี้เห็นอยู่ว่าแบบว่าอะไรนะไอ้ตรงเช็คอินคือเราอะซื้อออนไลน์มาแต่เราสามารถเช็คอินกับคนที่ซื้อตั๋วหน้างานด้วยก็ได้นะเออที่เดียวกันเลย
ใช่แต่ว่าแค่เช็ครอบก่อนเพราะว่ารอบมันจะมีไม่เหมือนกันอย่างเช่นถ้าวันธรรมดาเนี้ยมันก็จะมีเริ่ม11โมง11โมงถึงเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายสองให้มั่นใจเรื่องรอบเวลาก่อนอะไรเงี้ย
อืม
เราค่อยมาซื้อก็ได้ใช่
เราจะได้ไม่ต้องรอแต่ว่ามันก็มีที่รออยู่นะเมื่อกี้เราก็ไปนั่งอยู่นะก็โอเคเลยสนุกเลยไปจ้ะถึงที่กินข้าวแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะจ๊ะ
ใช่
ร้านนี้เป็นยังไงทำไมเลือกมา
เออร้านนี้ก็คือเป็น Iron Chef เพราะว่าเขาจะมาทำอาหารให้เราหน้าเตาเลยเราจะอยู่หน้าเตาเลยเห็นสดใหม่
หน้าเตาเลย เราจะกินแบบอะไร fine dining
ใช้อารมณ์แบบ fine dining
เพื่อนอยากกินแบบ fine dining ไปจ้ะ ลงจ้ะลงจากรถไปเลยอุ้ยแต่หิมะยังตกอยู่เลยอ่ะเอาจริง ไปเลยเดินไปเลย เหมือนอยู่เกาหลีเหมือนกันนะเนี่ย เช็คอินก่อน Thank you. ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็จะอำลาคลิปนี้ไปด้วยกับบรรยากาศที่หิมะกำลังตกปรอยๆวันนี้นะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ที่เราไป Snow Tubing นะคะ ก็เป็นกิจกรรมนะคะ ที่แบบว่าชาว NEW YORK นะคะ เขาไปทำกันในช่วงแบบว่า winter time นะคะ ที่จริงเราอยากทำอย่างอื่นด้วยนะ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันหนักเกินไปเดี๋ยวไว้เรามีโอกาส เดี๋ยวค่อยทำนะคะ ก็แล้วเจอกันใหม่นะคะ ก็อย่าลืมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยค่ะ บ๊ายบาย โอ้โห หิมะคือเกาะอะเกาะจริงอะ
เดี๋ยวเป็นรอยเนี่ย
ไอ้เหี้ยชุดได้อยู่นะ
เหมือนคนแบบนั่นเลยอ่ะ สภาพ
สบาย
สภาพ
มันออกรถไม่ได้อะตรงนี้ นี่อีก
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยชีวิตปิดรถไอ้นี้ก่อนไหม สภาพเก่งมากเจ๊เต้ทำงาน
ไปปิดตรงนั้นก่อนเดี๋ยวเข้ารถ
ไอ้เหี้ย
ชีวิต
ข้างหน้าข้างหน้าด้วย
มึงใจเย็นๆให้กูได้ แม่งเอ้ย
<laughs> สั่งอย่างเดียวกลัวอย่างนี้แหละทำถูกแล้วเจ๊เต้
กูก็ละแปลงไปทำเพี้ยอะไรวะ รู้แล้ว
เก่งมากเก่งมาก
เต็มหรอ
เก่งมาก
เหมือนนะชุดเนี่ย
เออชุดได้เลย
ชุดได้นะเด็กรับรถ
ใช่